ไหน ทุเรียนมาแล้วเหม็นพ่อ
โอ้
พ่อเหม็นทุเรียน
ยังกินอยู่
โอ้ย
กินบ่
ไหนดูสิ เหม็นทุเรียน
โอ้ โอ้ยคือเฮ็ดแนวนี้มีเอ้ย้
เหม็นทุเรียน โอ ยแม่แม่เหม็นทุเรียนจริงด้วย
อุ้ยห้าร้อยได้นี่
ห้าร้อยนะลูกนะ
ห้าร้อยได้
พ่อ
โอ้
ทุเรียนมันหอมมากเลย
โอ้
แม่แม่ดู
โอ
โอ้ย
้
คนนี้ได้กินทุเรียนแบบว่าอ่อนละทวย
โอ้ย
พ่อทำไมมันหอมอย่างนี้
มันหอมที่สุดเลยได้นี่โอ
มันหอม้ที่สุดเลย
ย มันหอมที่สุดมากได้นี่
อ้าวมาดิลูก
อาเสียงลงตัวเสียงเสียงเสียง อาเสียงจ้าเสียงเสียง โอ
โอ้
ย้
ยนี่
อ่ะนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงดิ
นี่
โอ้ยยังไง่
เก่งแต เก่งแต่ว่านะคะแม่ปีนี้จะอุดมสมบูรณ์เหมือนพี่หนาวเลย
โอ้ย Are you lay down now? Okay, yes, stop please now, please.
โอเค
Are you ready? Elephant show now? Elephant is
เมื่อกี้เม้นแบบจริงจังมากเลยนะถอยหนีเลยอะ ตดแตกไปอีก อร่อยไหมลูก ถุยจ้าแม่เอ็นแล้วยังช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปวิ่งเล่นเลยหนาวก็เลยแบบพุงย้วยหน่อยนะครับแม่ โอ้ย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับ ช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะวันนี้เรามี ผลไม้มาปลอบใจ ต้นหนาวพี่จูแล้วก็ต้นหนาวนะคะแม่เด็กๆเซ็งๆกันนะคะวันนี้มาให้พี่หนาวเลือกว่าพี่หนาวจะเลือกอะไรระหว่าง แอปเปิ้ล นี่แอปเปิ้ลหวานๆ แล้วก็ ทุเรียนนะคะมาดูว่าต้นหนาวจะเลือกอะไรนะคะแม่แม่อันดับแรกก็ต้องกราบ ขอบพระคุณแม่แอนผู้สนับสนุนผลไม้วันนี้ด้วยสำหรับทุเรียนแล้วก็แอปเปิลนะคะกราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้ พี่หนาวเลือกกันเลยไป สวัสดีครับลูกสวัสดีครับแม่แม่ก่อน
สวัสดีครับเร็วเสียงเร็วเสียงเร็วเสียงโอ้ยี่เสียงเสียงครับเสียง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 ลูกเสียง
น เฉียงกัน
อ่ะเสียงเสียง
นี่ในหันหน้ามาให้แม่ดูชี้ตาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนี้แม่มีผลไม้มาปลอบใจพี่หนาวแก้เซ็งด้วยนะ
โอ้ยลาหรอลาหรอ มาให้เบิ้ง หนูสิเลือกอันใด
วันนี้มีทุเรียนกับแอปเปิ้ล
โอ้ย
มีทุเรียนกับแอปเปิ้ลนะคะแม่แม่นี
โอ้ย่
ไหนพี่หนาวจะเอาไหนพ่อจ๋าเอาหยิบมาทั้งตะกร้าให้หน่อย
เอาไหน
โอ้ยอะไรน้อยของแม่เลือกอะไรลูก
หนูสิเลือกอะไร
อ่ะ หนาวจะเอาอะไร พี่หนาวจะเลือกกินแอปเปิ้ลหรือว่าทุเรียน
เลือกอะไร เอาดูอ่ะ
อ้ำๆเร็วเหม็นกินทุเรียน
เอาดูอ่ะ
<laughs> พ่อเอาทุเรียนให้หน่อยนะ
อ่ะ
เหม็นกินทุเรียนค่ะแม่แม่
โอ้ อ่า
โอ้ยไหนนะพ่อทุเรียนไหนแอปเปิ้ล
นี่แอปเปิ้ล
อ่ะ โอ้อันนี้แอปเปิ้ล
เออแอปเปิ้ลลูกมันทุเรียนหรอก
เอาแอปเปิ้ลอันนี้ไม่ใช่ทุเรียนลูก
มันมันทุเรียนหรอกไหมมุน
โอ้ยมีลูกชายเหม็นกลิ่นทุเรียนค่ะแม่แม่พ่อจ๋าลองยื่นทุเรียนมาอีกสิ เหม็นกลิ่นทุเรียนจริงด้วยค่ะแม่แม่ค่ะ อ่ะหยิบเอา
เอาไหน
อ่ะหยิบเอาลูก
นี่ไง เดี๋ยวแอปเปิ้ล
เอาแอปเปิ้ล
โอ้ย
โอ้ยเหม็นกลิ่นทุเรียนจริงๆค่ะแม่แม่ค่ะ
อันนี้ของจูดูเด้อ
อันทางนั้นเป็นของพี่จู
อาลูอาลูบะ
อันนี้ของลูกอันนี้ของลูกครับนี่ตาเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะแม่แม่จะได้ออกไปวิ่งเล่นกับพี่จูแล้ว
อื
ใช่ไหมแม่นาก็ดูแลลูกดีมากอาปอนแม่นาด้วย
ม
ลูกจะหายแล้วใช่ไหมครับ
หายแล้วป้านาจ้าจ้าค่ะ
ลูกจะหายแล้วครับ
อืม
นี่ ลูกไม่เอาทุเรียนลูกจะเอาแอปเปิลพ่อ เหม็นกลิ่นทุเรียนจริงๆเลยค่ะแม่แม่ค่ะสรุปแล้วอ่ะเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะแม่แม
นอนลงเออนอนลง่
หละจะหายแล้วนะพ่อ
คุณมันสั่งนอนกับนอนนี้ละ
หละจะหายแล้วนะ
สั่งนอน
พญาคชสารไม่กินทุเรียนแต่เลือกกินแอปเปิลแปลว่าอะไรพ่อจ๋า
ว่า
พ่อโคกินหญ้ากินเหล้าแล้ว
จะอุดมสมบูรณ์ ฝนจะเยอะ ฝนจะเยอะจะอุดมสมบูรณ์ประเทศไทยจะ
เจริญ
เจริญมีแต่คนร่ำคนรวยทุกๆคน
โอเค
คนจนจะไม่มีจะมีแต่คนรวยเลย
จะมีแต่คนรวย พญาคชสารไม่กินทุเรียน
พญาโคสารนั่งกินนอนกินอย่างนี้เนี่ย
อันนั่งกินนอนกินเหรอ
อืม
ประเทศชาติจะรุ่งเรืองใช่ไหมลูก
จะรุ่งเรือง
จะรวยจะรุ่งเรืองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนครับพ่อ
เลือกพักทุเรียนไม่เลือกพักทุเรียนเลือกพักแอปเปิ้ล
โอ้พักนี้เลือกพักแอปเปิล
พักนี้ เลือกพักแอปเปิ้ล
ทุเรียนไม่เอา
ทุเรียนไม่เอา
เหม็นทุเรียน
โอ้ย อันนั้นพักอะไรเอ่ย้
โอ ยอันนั้นพักทุเรียน
พักทุเรียนอยู่ด้วย
อันนั้นพักจู นี่นะคะแม่ปลอบใจลูกชายให้แม่กินด้วยให้มาม่ากินด้วยลูก
อ่ะมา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 อ่ะน่าน่า
ให้มาม่ากินด้วย
น่า
ขอบคุณค่ะอ่ะนั่งลงช่วยๆก่อน
อ่ะนั่งนั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆอ่ะนั่งลงกับพ่อสวยๆ
นั่งลงกับพ่อช่วยๆ
อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะนอนลงดิ อ่ะนั่งลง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 อ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงดิ
นี่
โอ้ยยังอ่ะ
เก่งเต้ เก่งเต้ว่านะคะแม่ปีนี้จะอุดมสมบูรณ์เหมือนพี่หนาวเลย
โอ้ยอ่ะเด้อ
ตาเริ่มใสแล้วนะคะแม่คะใกล้จะได้ไปวิ่งเล่นแล้ว
อืม
อร่อยจังเลยพ่อเมื่อกี้เม้นแบบจริงจังมากเลยนะถอยหนีเลยอะ
แบบนี้ด้วย
ตดแตกไปอีก อร่อยไหมลูก ถุยจ้าแม่แอนแล้วยัง
ยาแม่แอนแล้วแม่แม่แอน
ขอบคุณแม่แอนครับ
กับแม่แม่เอฟ
นี
ซี ทุกท่านร่ำรวยนะครับคิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนานะครับ
่ ล
ขอให้พ่อูพ่อแม่แม่
กๆ
เอฟ ซี ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับที่มอบออเดอร์ผลไม้หวานๆกับให้
อร่อยจังเลยนะคะแม่ดูแม่นะ ป้อนทั้งแม่ป้อนทั้งลูก
น้องพลาย
ตาเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะแม่อีกไม่กี่วันก็จะได้ไปวิ่งเล่นแล้ว
มาตรงนี้
ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายดูพ่อดูพุง
ไป
ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งเล่นออกกำลังกายแม่แม่หนาวก็จะแบบพุงปลิ้นหน่อย
กินรอบ เด้อเอาไปพี่จูนี่ยังจะเปียงสองเปียงเลยล่ะเออ
พี่จูเลือกทุเรียน
อืมพอหอมไหมหอมมองน้อยแน่
พญาคชสารกินแอปเปิ้ล แปลว่าอะไร
โอ้ยมองน้อยอยู่หันเลย
ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปวิ่งเล่นเลย หนาวก็เลยแบบพุงย้วยหน่อยนะครับแม่ โอ้โหยหลังจากหายดีหนาวจะต้องเข้าฟิตเนสนะพ่อ
โอ้ยมันคันหน่อยนะ
หนาวจะต้องเข้าฟิตเนสแน่เลย
เดี๋ยวไปทำเล็บด้วยนะ
ทำเล็บด้วย
ทำเล็บด้วยรู้สึกว่าเล็บมันดำ
เล็บดำ ดูแม่
โอ้
เก่งมากๆเลยนะคะแม่ขอบคุณที่แม่แม่เป็นห่วงทุกคนด้วย
ย โอ้ย
นี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วตาใสขึ้นเยอะมากๆแล้วนะคะแม่ค่ะ
โอ้
ทุเรียนพ่อเอาทุเรียนมาดูอีกหน่อย
เอาทุเรียนบ่ลูก
เดี๋ยวมาทดสอบทุเรียนอีกนะคะแม่แม่
เอาหรือเปล่า ไม่เอาหรอกไม่เอา
ลูก มาดูลูกบ่าวจะเป็นยังไงพ่อจ๋าเอาทุเรียนมาให้ดูอีก พ่อ ไหน ทุเรียนมาแล้วเหม็นพ่อ
โอ้
พ่อเหม็นทุเรียน
ยังกินอยู่
โอ้ย
กินบ่
ไหนดูสิ เหม็นทุเรียน
โอ้ โอ้ยคือเฮ็ดแนวนี้มีเอ้ย้
เหม็นทุเรียน โอ ยแม่แม่เหม็นทุเรียนจริงด้วย
อุ้ยหาร้อยได้นี่
ห้าร้อยนะลูกนะ
หาร้อยได้นี่แม่ดูเลยลูกเนี่ย
ลูกมาดูก่อน ลูกมาดูก่อน
ตรงนี้โอ้ยเอาไหมเอา
เหม็นทุเรียน
ซิมมังกรหมุยเอาหมุยมาซิมมังกรแม่หน่อยหนึ่งไว้มิ
เหม็นทุเรียนแม่แม่
มาซิมมังกรหน่อยหนึ่งก็ปีโอ้ยโอ้
เป็นลมพ่อ
เป็นลมโม
พ่อหนาวจะเป็นลมแล้ว
เป็นลมสั่นๆจ้าเถอะ
ได้กลิ่นทุเรียนจะเป็นลมค่ะแม่แม่ดูสิ
โอ้ยมังน้อยมังน้อย
ไปอาลาดเลย
มังน้อยเป็นลมแล้ว
อย่าเอามาใกล้หนาวหนาวเหม็นพ่อ
มินบ่น้ำมินซาจันมินบ่
แม่แม่ดูแม่แม่ดู
เอา
เหม็นเหม็น เหม็นทุเรียน
เฮ้ยมันกัดเลยนี่มันกัด
โอ้ทุเรียนกัด
โอ้ย
เหม็นไม่เอา มีสายหัวไม่เอาด้วยพ่อจ๋าเอาไปใกล้ๆหนาวเลย
โอ้ย โอ้ยเอาพี่บ๊อบพี่บ๊อบเอา
เสร็จพี่จูแน่ไปใครแม่ไปหาพี่จูกัน
เอาไปให้พี่จู ถือไปก่อน
เอาเอาไปไกลๆหนาวเลยหนาวชอบแอปเปิลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อซื้อแอปเปิลมาให้ ถือดีๆสองมือ เออเดี๋ยวพ่อซื้อมาให้ใหม่เด้อเดี๋ยวพ่อซื้อมาให้ใหม่
เอาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มกันก่อน
อืม
นี่นะคะ ลูกรักของแม่แม่ไปเดี๋ยวแม่จ๋าเอาไปป้อนพี่จูมั่งเดี๋ยวพี่จูหน้าบูด bye bye ครับ bye ไปหาพี่จูกันต่อค่ะแม่แม่
โอ
มัน้หอมเย้ายวนจังเลยพ่อ
โอ้
ทุเรียนมันหอมมากเลย
โอ้
แม่แม่ดู
โอ
โอ้ย
้
คนนี้ได้กินทุเรียนแบบว่าอ่อนละทวย
โอ้ โอ้ย
พ่อทำไมมันหอมอย่างนี้
หอมที่สุดเลยได้นี่โอ
มั มันหอมที่สุดเลย
หอมที่สุดมากดิ
อ่ะมาดิลูก
โอ้
อ่ะให้จูดมดูหน่อยของชอบจูนะคะ
หอมแม่บอ อุ้ย
เรื่อง เรื่องบำรุงไขมันนี่อ่ะป้อนอ่ะปากบนๆหน่อย
อุ้ย บนบนอาปากอาปากก่อนอาปาก
อ่ะเดี๋ยวพ่อป้อนลูกมา
อาปากบน บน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  อาปากบนบนจ้าจ้าจ้าเสียงเสียง
อ่ะอ่ะปากชู
อาจ้าเสียงเสียงเสียงลูกเสียงเสียงเสียงอาจ้าเสียงอาเสียงเสียง อาเสียงลูกเสียงเสียงเสียงอาเสียงจ้าเสียงเสียง โอ
โอ้
ย้
ยนี่
นั่งกินนอนกินนี่ประเทศไทยจะร่ำรวยแล้ว
นอนกินช่ำๆไปเลย ประเทศไทยจะร่ำรวยว่างั้นช้างนอนกินนะคะแม่
นี่นั่งกินนอนกิน โอ้ย
อร่อยของจู
โอ้ยพี่จูมักทุเรียนแห้งเด้อ
พี่จูชอบทุเรียน
โอ้ยมันมากูเป็นอ้วนกินหลายอ้วนแน่มุย
จูเพิ่มไขมันแม่มามากินด้วยหน่อยค่ะโอเค
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ แม่กินค่ะ แม่แม่โอ้ยอย่างเงี้ยได้หรอ จะอาปากค้างอ่ะให้เอาโอ้ยขอโทษจ้ะ
ไปอ่ะ อ่ะอ่ะให้แม่มาด้วยอ่ะ
หอมด้วยให้แบงค์หอมก่อน
คนละชิ้นอ่ะให้แบงค์หอมด้วย
อ่ะ sit down please now okay sit down please Are you lay down now? Okay, yes, stop please now, please.
โอเค
Are you ready? Elephant show now. Elephant is named Junior. And the girl, two year old, two year and five months now, okay?
โอเค
Elephant is sleeping
ให้พี่ปุ๊กด้วยหน่อยให้พี่ปุ๊กด้วยอ่ะคนละนิดหน่อย
one per day. บอกแล้ว
เอาให้พี่ปุ๊กด้วยพ่อ
โอ้ย
นี่พี่ปุ๊ก
Hello, are you okay now? Okay, the baby okay? You okay?
อร่อยเลย
Are you stand now? Okay, this is you sleep.
เหลือไว้ให้พี่ปุ๊กชิมด้วยโอเค
อ่ะพี่ปุ๊กอาจารย์
ของชอบเลยนะคะแม่ดูเอาให้พี่ปุ๊กด้วย
อ่ะปุ๊กอ่ะปุ๊กยังเดี๋ยว
คนละภู ส่วนพี่จูก็จะหลายภูหน่อยแม่ว่าหนึ่งภูพี่จูหนึ่งภู
โอ้หมดแล้วลูกหมดแล้วโอ้เดี๋ยวพ่อซื้อมาใหม่เดี๋ยวงวดนี้พ่อซื้อมาใหม่อีหลีพ่อสัญญาพ
โอ่
อจะซื้อให้เล้ย
ย
เดี๋ยวพ่อจะไปไอ้
ถูจ้าแม่แอนก่อนขอบคุณแม่แอนค่ะ
ผมข้าแม่จ้าสวยเออจ้าเร็วจ้าเออจ้าเออจ้า
นี่ จ้า โอ้ โอ้ยต้องกราบขอบพระคุณแม่แอนสำหรับทุเรียน้
โอ ยหัวใจแตกสลายแล้วนี่
อร่อยอร่อยให้น้องจูนะคะ
หัวใจแตกสลาย หัวใจแตกสลายมันเบิดเลยมีมา
หัวใจแตกสลายมันหมดแล้วลูก
มันเบิดเลยโอ้
มันหมดแล้วค่ะ
โอ้เบิดแล้วลูกเบิดแล้วโอ้สงสารเบิด
แม่แม่ท่านไหนจะเป็นสปอนเซอร์ทุเรียนกับแอปเปิลต่อไปก็
เบิ้งคุณเกลียดแล้ว
inbox เข้ามาได้เลย
เกลียดแล้ว
<laughs> โอ
มันเบิดแล้วลูกเดี๋ยวพ่อซื้อไม่ไม่อยู่หรอก
้ยอร่อยลูกอร่อยกินเยอะไม่ดีกินเยอะมันจะร้อนในลูก
กินกินเยอะมันหอนในลูกมันหอนในอีหลีเด้
กินเยอะมันจะร้อนใน
มันหอนในเด้มี
นะคะแม่แม่
มันจะหอนในเด้มี
ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานและ
ขอบคุณค่ะเร็วค่ะมา จ้า
ครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย บ๊ายบายแล้วลูก
ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ร่ำรวยทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าเลยบ๊ายบาย
จ้าเลยบ๊ายบายจ้าเสียง
ค่ะ